ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมบอกเลยว่าของ UGC วันนี้มาเยอะมากนะผมแล้วผมก็ตัดไม่ทันนะผมส่วนของที่เราพามาหากันวันนี้นั่นก็คือ Cloud of War นะผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 25,001 ชิ้นนะครับผมตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 5,000 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map สงครามธงนะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเกมนะครับผมตอนแรกเนี่ยที่มันเข้ามานะครับผมเขาจะให้เราเลือกฝั่งนะครับว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนนะครับผมตอนนี้ผมเลือกมาเป็นฝั่งสีน้ำเงินตรงนี้นะครับผมพอเพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมองทางด้านขวามือครับผมที่มันจะมีตรงนี้นะครับนี่นะขวามือไอ้เครื่องหมายตรงนี้นะกดเข้ามาดูครับผมโดย quest ของเราข้างล่างนี้นะครับเขาให้เราทำภารกิจด้วยกันอยู่3อย่างนะครับก็คือเก็บเพชรตามสีอันนี้นะครับเพื่อนๆสีแดง30ก้อนสีฟ้า30ก้อนแล้วก็สีม่วง30ก้อนครับตรงนี้นะข้างล่างนี้นะครับผมโดยเพชรนะครับเพื่อนๆเขาจะอยู่ชั้นใต้ดินนะครับผมเราก็ต้องลงไปขุดนะครับแต่ระหว่างทางลงเราอาจจะมีอุปสรรคนะครับอย่างมีตัวมาป่วนเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อนๆต้องคอยดูนะครับผมเพราะมันจะมี2ฝั่งใช่ไหม ผมขอยิงผมขอนัวเนียตอนนี้ผมไม่ได้พากย์พูดเข้าไปนะผมอาจจะแบบกระตุกกระตักนิดนึงนะครับเพื่อนๆมีเพชรเกิดไหมว่าเพชรมันจะสุ่มเกิดตาม map ต่างๆตามนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยครับอย่างนี้เกิดแล้วครับผม มีคนแล้วก็กดมันก่อนฮะหัวแขก อุ้ยเพชรเหลือครับเพชรเยอะครับเพื่อนๆอย่ามาแย่งกู อย่ามาแย่งเรานะ ห้ามแย่งครับผมห้ามแย่งนี่มันดงสมบัตินะครับผมเนี่ยครับก็ให้เพื่อนๆขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะ ฟันไปครับเป้าหมายของเราไม่เน้นยิงคนนะครับผมเน้นหาเพชรนะ ไว้ผมจะมายิงเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวผมมาจัดคลิปแบบยาวๆมายิงให้เพื่อนๆดูเลยนะผมบอกเลยว่าเกมยิงปืนนะผมมามือหนึ่งที่โม้หน่อยแต่จริงนะผมบอกเลยผมเล่นเกมโคตรตึงอะมาดีกดเข้าที่หัวไปไหนจ้าหนูฮ่าฮ่า เมื่อกี้ผมล้อหลอกนะสับหลอกเมื่อกี้นะ เหวอไปดิ เนี่ยครับเพชรก็เก็บตามนี้ได้เลยนะผมเก็บให้ครบอย่างละ30ก้อนนะเพื่อนๆใครที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยก็กดเข้ามาเล่นเกมนะครับเผื่อเจอผมนะครับผมเพราะผมก็น่าจะทำ quest นี้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปอัดคลิปอื่นต่อนะ เน้นของฟรีด้วยนะครับเราอ่ะบอกเลยมาดิโผล่หน้ามาสิอีหนู มาดีวัดได้วัดได้ครับวัดได้ครับน้องชาย เออแกตลิงวัดใกล้เฮียแล้วครับเลือดเขาเหลือนิดเดียวนะผมยังไม่คุ้นปุ่มเท่านั้นแหละถ้าผมคุ้นปุ่มนะผมบอกเลย อ๋อเขามี Gatling ด้วยเฮ้ยไม่ได้ Gatling เพื่อนๆมี sniper ด้วยนะผมอย่างเฟี้ยวเลยว่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมทำ EP อีก EP นึงเลยว่ะแยกมานะผมพามายิงโดยเฉพาะ เพชรเกิดพอดีนะครับผมตอนหน้าต่อตาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ทำไมจ๊ะ ฮ่าฮ่าไม่เห็นพี่หรอไม่เห็นพี่อย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับผม อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะไอ้หนุ่มเอ้าชักแม็กทำไมอ่ะเออนั่นแหละเพื่อน กดผิดไปชักแม็กนะครับผม ยิงกดให้เพื่อนนะยิงกดให้เพื่อน อันนี้มันฮิวเลือดได้ด้วยนะเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าฮิวไงนะแต่ผมเห็นมีกล่องอุ๊ย เพิ่มเลือดอย่างเท่เลยวะ เอาปะล่ะตะกรรมปะล่ะ คนเดิมไอ้หนุ่มแกตลิงคนเดิมนะผมไดเนียนะไดเนียนะเดี๋ยวผมขอเล่นให้จบตานี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ไง ไอ้หนุ่มแกตลิงชื่อนี้ใช่เลยอ่ะอีกตัวแล้วกันฮ่าฮ่าหวานเจี๊ยบ อุ้ยใครยิงหลังใครล้อหลอกมาดิวัดปะล่ะวัดได้นะพี่บอกเลยนะปืนพี่มาดูดหูเยอะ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  เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเออเอ๋ แกตลิงกดมันก่อนนะครับมันขี้โกงอ่ะ กดหัวครับกดหัว มาดิกดหัว เพื่อนช่วยยิงหน่อย สวยครับเพื่อนยัดบ้องใส่มานะจังหวะนี้เผลอยามเผลอแล้วก็ฟันหินนะครับผม มาดิยามเผลอแล้วก็ฟันหิน มาดิ ฮ่าฮ่าหมดกองแล้วผม มันมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง มาดิ มาดิเลือดน้อยแล้วไงอ่ะเลือดน้อยแตกไม่เป็นเหรออุ้ยหวานเจี๊ยบขนมหวานนะอีกหนึ่งตัวนะครับผมอุ้ยบ้อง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 เรียบร้อยครับผม นี่ ถ้ากระสุนถ้าเมื่อกี้เรามีแกตลิงนะผมบอกเลยว่าได้มันนะได้มันนะเพื่อนๆเดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมมาเล่นดีกว่าน่าจะมัน แกตลิงไอ้หนุ่มแกตลิงกดหัวมันเลยครับผม กดหัว มาดินั่งยิงเหรอจ๊ะ แม็กหมดเรียบร้อยครับแกตลิงแตกนั่งยิงเหรอจ๊ะมาตาเรายิงเพลินเลยนะเมื่อกี้โอ้โหเรามาเก็บหินเรามายิงเพลินเลยนะครับผมนี่นะครับใครที่เข้ามาใหม่จะเป็นงี้นะเมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะครับผม ผมตัดเข้าไปกลางเกมนะเมื่อกี้ผมเลือกเป็นสีแดงนะ เดี๋ยวผมขอไปดู quest ก็พอนะเพื่อนๆ quest ของเรานะครับผมเมื่อกี้นะที่เราไม่มีเพชรเลยนะครับผมมีเพชรแดงอยู่แค่2นะครับดูดิเล่นตาเดียวเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้มงกุฎอันนี้เนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามาเล่นกันนะครับผมดูดิแจกเยอะมากๆเลยนะครับผมตาหนึ่งเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับผมเนี่ยได้ถึง8ก้อนเลยนะโอ้ยอย่างนี้เล่นแป๊บเดียวนะผม30ก้อนเนี่ยเอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แกนลิงอีกแล้ว <laughs> วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้าขอตัวไปยิงไอ้แกตลิงอันนั้นก่อนนะครับผมไม่ไหวละมันกดผมเยอะเกินไปละมันกดผมเป็นไก่เลย มาดิกดผมเป็นไก่เหรอกดหัวกดหัวอย่างเดียว มาได้ เอาไม่ไหวกันแล้วนะครับผมบอกแล้วผมตึง ดักผมแน่นอนมาดิแล้วไงอะแล้วไงอะ <laughs>